ครับสวัสดีทักทายไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมช่องอิแตะพาซิ่งครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาชมข้าวกำลังจะออกรวงเนาะสำหรับข้าวนาปรัง ปี 2568 ครับผม ก็ โซน อำเภอโนนนารายหรือเขต หนองหลวงเนาะบ้านหนองหลวงแค่ดอนหนองแวง ก็ได้ทำนาปรัง ปี 68 ข้าวก็สวย เขียวขจีขึ้นมาทันทีครับได้น้ำรอบสองรอบ ปล่อยน้ำให้ชาวนาเราก็ได้ทำนาปรังเนาะ ก็จะพามาชมข้าวกำลังจะออกรวงครับ แต่ว่าหญ้าข้าวนกก็ออกรวงเหมือนกันเนาะ เนี่ยครับผมจะให้ชมเนาะ หญ้ากีบ แน่ ออกรวงแล้วครับเนี่ย โอ้โหเม็ดแดงก็ออกมาเยอะจังเลย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ หญ้านกเนาะ เนี่ย สวยกว่าข้าวอีกนะเนี่ย ดูหญ้านกอย่างเยอะเลยครับต้นข้าวก็ ใบวีออกแล้วครับ จะ ถอดรวงแล้วเนาะ มันกำลังจะถอดรวงนะครับ ก็ปีนี้ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวไว้หน่อย เพราะว่าหว่านข้าวบางเจ้าก็ เกิดดีบางเจ้าก็ไม่เกิดเนาะ นะครับ สำหรับข้าวแปลงนี้ก็ ออกรวงแล้วครับเนี่ย ออกรวงเป็นที่เรียบร้อย ข้าวนาปรังเนี่ยจะไม่สูงเนาะ เป็นพันธุ์ข้าวมะลิ105ครับผม เนี่ย มันขึ้นปีมาได้ 3 4 5 ป้องเนาะออกรวงแล้วครับเนี่ย ออกรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับข้าวนาปรังปีนี้ นะครับทยอยออกรวงแล้ว นะครับ บางเจ้าก็กำลังจะใส่ปุ๋ยบางเจ้าก็รอน้ำบางเจ้าก็ยังซ่อมอยู่เนาะ แต่แปลงนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะนี่แปลงนี้ ถอดรวงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เข้าฝักน้ำนมเป็นที่เรียบร้อย สำหรับข้าว ปีนี้ สวยงามในแต่พาซิ่งก็เพิ่งไปใส่ปุ๋ยมาเมื่อกี้ครับ ก็เลยแวะลงมาถ่ายคลิปนา คนอื่นเขาก่อนเนาะ ให้ดูข้าวสวยๆครับเนี่ย ข้าวสวยๆ ครับ ข้าวใบวีก็ขึ้นมา ให้ดูมันถอดรวงมาเป็นข้าวอะไรเนี่ย โอ้เป็นข้าวเม็ดเล็กครับนี่ เนี่ยเป็นข้าวเม็ดเล็กเนาะไม่ใช่มะลิ105เนี่ยมันถอดรวงมาเป็นข้าว เม็ดเล็กครับนี่ มีข้าวปนเนาะ โอ้ ข้าวเม็ดเล็กถอดรวงก่อนเลย เนี่ยครับ มะลิ105ยังไม่ออกโอ้อันนี้มะลิ105หรือเปล่า โอ้ อันนี้ก็ เป็นมะลิ เป็นข้าวมะลิ105ครับเนี่ย ใบวีออกอย่างนี้เนี่ย อันนี้ นี่น่าจะเป็นข้าวเม็ดเล็กครับเนี่ย ไม่ใช่ข้าวมะลิ105เนาะ ออกรวงแล้วครับเนี่ย ข้าวก็ไม่สูงเท่าไหร่หรอก หรือว่าเขา นาเขาลึกแล้วเขาเอา น่าจะลึกเนาะ แปลงนี้ก็ข้าวนกก็เยอะอยู่เนาะ เห็นไหมครับ มันเป็นหญ้า ดอกดำเนาะ เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่รู้แต่ผมเรียกผิดเรียกถูกขอโทษขอไปครับ ผมเรียก หญ้าข้าวนกเนาะ มันจะออก พวงพุ่มๆเหมือนหาง กระรอกเนาะหญ้านี่ ปีนี้ก็ บางเจ้าก็สวยเกินบางเจ้าก็ไม่สวยเนาะ จับแปลงนี้ก็ สุดยอดเลยสำหรับแปลงนี้ สวยสวยงามครับเนี่ย น้ำก็เหลือเฟือแปลงนี้ก็ กำลังจะถอดรวงเหมือนกันครับเนี่ย น้ำก็ เหลือเฟือเลย เป็น ทางรถเกี่ยวก็ น้ำก็ คันนาก็จะ ขาดเนาะ เนี่ยครับเห็นไหม มันออกรวงแล้วครับเนี่ยออกรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันออกรวงแล้วครับพี่น้อง ข้าวออกรวงแล้ว มาริ105โอ้ ออกเยอะแล้วครับเนี่ย ข้าวเนี่ย ข้าวแปลงนี้ออกเยอะแล้ว ข้าวแปลงนี้ก็ออกเยอะแล้ว ใบวีใบอะไรก็ออก มาแล้ว ก็ปีนี้ฟางก็ นาปรังใครสนใจติดต่ออิแตะพาซิ่งได้นะครับ ฟางข้าวนาปรังเนาะ เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับเนี่ย ต้นหญ้าดอกดำนะเนี่ย เนี่ย กลีบมันจะเป็นสีม่วงเนาะ มันก็จะออกดอกมาแล้วก็เป็นดอกสีดำ เนี่ยไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ <laughs> นี่ เห็นสวยๆเหมือนต้นข้าวนี่ไม่ใช่ข้าวก่ำข้าวดำนะ มันเป็นหญ้าต้นหญ้าเนาะ สวยครับสวยแปลงนี้ ออกรวงก่อนเพื่อน แปลงนี้ผมมาไถให้แกเนาะ มาไถ ให้แก ได้แค่ไถไม่ได้ปั่นเนาะ ขึ้นมาด้านบนให้ชมมุมกว้างๆเนาะ ข้าวแต่ละแปลงเขาสวย หญ้าดอกดำ หญ้าหางกระรอกก็เยอะนะ ก็เรียก หญ้าหางกระรอก นาที่ติดแปะคลองน้ำนี่ก็ได้เปรียบหน่อยเนาะ ฝั่งนี้ก็ ออกรวงเหมือนกันครับเนี่ยฝั่งเนี้ย มันเต่งตึงเบ่งบานแล้วเนาะ มันพร้อม จะออกรวงใส่น้ำนมเนาะ ใส่น้ำนมข้าวเนี่ยครับ แปลงนี้ก็ถือว่าออกรวงเยอะอยู่เหมือนกันนี่ แปลงเนี้ย โอ้ ร่วงร่วงร่วง ถอยก่อนถอยก่อน ให้ดูฝั่ง นี้เนาะ ดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ แปลงนี้ก็ดูถ้า เนี่ยครับ ข้าวถอดรวงเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่ น้ำนมแต่ยังไม่หมดเนาะ ทยอยออกเรื่อยๆครับเนี่ยแปลงนี้เนาะ สวยครับสวยข้าวสวย ทยอยออกรวงเรื่อยๆเลย ฝั่งนี้ก็ออกรวงเหมือนกัน อ่ะเขาจะได้กินข้าวใหม่ก่อนเพื่อนแล้วเนาะ สำหรับนาแปลงนี้ โอ้โห สวยสดงดงาม ก็เดี๋ยวเหลืองอารามยังไงเดี๋ยว พามาติดตามชมอีกเนาะ สำหรับ พันธุ์ข้าวมะลิ105ทำข้าวนาปรัง ของโซนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับ เขต ตำบลหนองหลวง บ้านหนองหลวงหนองแวงแค่ดอนเนาะ โซนนี้ สวยงามครับ มะลิข้าวหอมสุรินทร์ของเรา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาฝากไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ